สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับกลุ่มเรานะครับ กลุ่มลูกชิ้นกะทิมะพร้าวสดนะครับ วันนี้ก็มาดูว่าเราทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ปอกมะพร้าวและเอากะทิ เอากะทิมาคนๆแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ส่วนผสมของเรามีกะทิเนื้อมะพร้าวและไก่และเครื่องปรุงนะครับ ก็มีซีอิ๊วครับผม เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ มีซีอิ๊วด้วยนะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปทั้งหมด แล้วก็ใส่แป้งที่เราผสมไว้ แล้วก็ใส่เครื่องน้ำตาลนิดนึงนะครับ ใส่เนื้อมะพร้าว ใส่น้ำแข็งขาดไม่ได้เลยครับ ใส่น้ำกะทิ นี่ก็วิธีการทำลูกชิ้นก็คือต้องตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ปั้นนะครับ ดูง่ายๆเลยถ้าลูกชิ้นของเรามันจะสุกดีแล้ว ตัวลูกชิ้นจะลอยลอยขึ้นมาบนนี่ครับ ก็จะลอยตัวนะครับ งั้นเราไปดูตอนที่เพื่อนๆชิมกันเลยครับ นี่ก็พาลูกชิ้นให้ทุกคนมาชิม ให้ลงความคิดเห็นว่าลูกชิ้นเราเป็นยังไง ทำแรกๆต้องแก้ตรงไหนไหม ต้องทำยังไงก็คือมีการให้คอมเพลนหรือลงความคิดเห็น มีแบบประเมินให้เพื่อนๆประเมินมา เราก็เอาแบบประเมินตรงนี้มาแก้ไขลูกชิ้นที่เราจะขายนะครับ
นี่ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะเตรียมนำขายต่อผู้บริโภคนะครับ เราก็มาปิ้งก่อน เดี๋ยวเราก็จะทยอยออกไปขายนะครับ
และนี่ก็เป็นออเดอร์แรกที่เราขายได้นะครับ เราก็เขินๆอายๆก็มีบ้างนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็เข้าใจเพราะต้องทำผลิตภัณฑ์เหมือนกัน เพื่อนๆราชภัฏก็ต้องทำเหมือนเราเหมือนกันก็คือสร้างผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งแล้วก็ออกมาขายแบบเรา ที่ขาดไม่ได้เลยการเล่าสตอรี่ของผลิตภัณฑ์ของเรา และการเล่าให้น่าสนใจที่มาความเป็นมายังไง เอาอะไรมา มานำเสนอให้ลูกค้าได้รู้มีสตอรี่สินค้าของเราก็ นี่ก็คือรอบเย็นนะครับ เราก็เปลี่ยนสถานที่ไปขายที่พลุบาโกย ตรงจุดจุดนี้แหละครับ ก็คือเป็นพีคมาก ขายไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็คือหมดเลยครับสินค้าของเรา การขายสินค้าเราต้องดูเวลาว่าสินค้าเราเหมาะกับการขายในเวลาไหนและสถานที่ใด คือถ้าคุณเลือกสถานที่ที่ดีและเหมาะกับสินค้าที่คุณกำลังที่จะขายและก็มีสตอรี่ ผมเชื่อว่ามันไม่ยากเลยครับที่จะขายออก และมันเร็วมากๆ สตอรี่ของเราก็เล่าให้ลูกค้า นี่ก็เป็นออเดอร์สุดท้ายของวันนี้ครับ ขอบคุณครับ